กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 และเจ้าชายวิลเลียมทรงตั้งใจที่จะตัดสินใจครั้งสำคัญ ตามที่ระบุในหนังสือพิมพ์ด่วนวันจันทร์ที่วันที่ 26 พฤษภาคมนี้ ทั้งคู่ต้องการถอดพระอิสริยยศของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิล เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน มาร์เคิลตัดสินใจย้ายออกจากราชวงศ์ในเดือนมกราคม 2020 ข่าวที่ส่งผลกระทบให้เกิดเสียงระเบิดในหมู่ชาวอังกฤษและวินเซอร์ ต่อมาทั้งคู่ได้เปิดเผยเรื่องที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับราชวงศ์ทำให้เกิดความตึงเครียดอย่างมาก วันจันทร์ที่วันที่ 26 พฤษภาคมนี้ แหล่งข่าวหลายแหล่งพูดถึงในคอลัมน์ของ Express ตามคำพูดของพวกเขา กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 และเจ้าชายวิลเลียมกำลังพิจารณาการตัดสินใจที่สำคัญและรุนแรง นับตั้งแต่ย้ายออกจากราชวงศ์เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลก็ทำงานในโครงการของตนเอง เป็นที่นิยมมากดูเหมือนว่าพวกเขาจะได้รับความนิยมมากกว่าวินเซอร์ด้วยซ้ำ สถานการณ์ที่กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 และพระราชโอรสองค์โตของพระองค์ไม่ได้รับการตอบรับอย่างดีสำหรับเรื่องนี้ ทั้งสองจะมีการอภิปรายเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะถอดตำแหน่งราชวงศ์ออกจากซัสเซก พวกเขาพูดคุยกันมานานเกี่ยวกับการถอดเมแกนและแฮร์รี่ออกจากตำแหน่งราชวงศ์ แต่พวกเขากลัวว่ามันจะส่งผลย้อนกลับและทำให้สถานการณ์แย่ลง ทอมควินกล่าว ชาร์ลส์ที่ 3 และเจ้าชายวิลเลียม สู่การตัดสินใจที่ไม่คาดคิด ตามที่ผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์ระบุ พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และพระราชโอรสองค์โตไม่ต้องการสร้างความตึงเครียดอีกต่อไป โดยเฉพาะกับสมาชิกราชวงศ์ที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ เกี่ยวกับเจ้าชายแฮร์รี่และภรรยาของเขา กษัตริย์ทรงทราบดีว่าพวกเขาได้รับความชื่นชมอย่างมาก วิลเลียมและพ่อของเขารู้ดีว่าแม้ไม่มีตำแหน่งราชวงศ์ เมแกนและแฮร์รี่ก็ยังคงเดินทางไปทั่วโลกราวกับว่าพวกเขาเป็นราชวงศ์ และผู้คนส่วนใหญ่ในโลกก็ยังยินดีต้อนรับพวกเขา ทอมควินกล่าว การปรากฏตัวของเมแกน มาร์เคิลและเจ้าชายแฮร์รี่แต่ละครั้งได้รับการเผยแพร่อย่างแพร่หลาย แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่คาดไว้ เมื่อเมแกน มาร์เคิลและสามีของเธอก้าวลงจากตำแหน่งราชวงศ์อาวุโสในปี 2020 พวกเขายังคงรักษาตำแหน่งดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซกไว้ได้ หากไม่เรียกว่าพระราชาอีกต่อไป ความนิยมก็ไม่เคยลดลง เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน พวกเขาได้เปิดตัวเว็บไซต์โดยใช้ชื่อ sussex.com และใช้ชื่อราชวงศ์มากพอที่จะทำให้วินเซอร์ตอบสนอง มีการเสนอภาพของทั้งคู่และมีข้อความว่า ห้องทำงานของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซก หากกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 และเจ้าชายวิลเลียมตัดสินใจทำการตัดสินใจที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ชาวซัสเซกจะยอมรับโดยไม่โต้ตอบต่อสาธารณะหรือไม่ เจ้าชายวิลเลียม กษัตริย์ในอนาคตถูกทิ้งร้าง เจ้าชายแฮร์รี่เป็นที่นิยมอย่างมาก และดูเหมือนว่าจะรบกวนน้องชายของเขา ดังที่ทอมควินบอกสามีของเคทมิดเดิลตันคงจะรู้สึกเหมือนได้นั่งเบาะหลัง มันเกือบจะเหมือนกับว่าเจ้าชายแฮร์รี่กำลังใช้อิสรภาพของเขา สถานะคนนอกรีตของเขาเป็นเครื่องมือในการเป็นราชวงศ์ที่มีความสำคัญมากกว่าที่เขาเคยเป็นเมื่อเขาเป็นเพียงผู้ยืนหยัด ผู้เชี่ยวชาญให้ความไว้วางใจตามคำพูดของเขา พวกซัสเซกจะฉวยโอกาสจากเสรีภาพในการทำสิ่งที่เคยห้ามไว้ก่อนหน้านี้ พวกเขาตระหนักว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากสมาชิกของราชวงศ์ในการจัดระเบียบ ประสบความสำเร็จในการเดินทางไปต่างประเทศโดยที่พวกเขาประพฤติตัวเหมือนมนุษย์จริงๆ เขามั่นใจ